ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับครูบางแล้วนะคะ คลิปนี้จะสอนให้รู้จักนิ้วนะคะ ค่าของนิ้ว รู้จัก LH RH คือด้านซ้ายกับด้านขวา นะคะ ให้ผู้ปกครองนะคะเล่นกับเด็กๆได้เลยค่ะ เอากระดาษ เอ สี่ นะคะ มาหนึ่งแผ่น แล้วก็ เอาสีที่เด็กๆชอบค่ะ วาดรูปมือซ้าย วาดรูปมือขวา แล้วอธิบายให้เด็กเข้าใจนะคะว่าด้านซ้ายคือ อาสัญลักษณ์คือ LH นะคะ ด้านขวาคือ RH นะคะ แล้วเราก็เขียนเลขกำกับเลยค่ะ นิ้วโป้งจะแทนค่าเป็นเลขหนึ่งเสมอ นิ้วชี้คือเลขสอง นิ้วกลางคือเลขสาม นิ้วนางคือเลขสี่ นิ้วก้อยคือเลขห้า ให้เด็กๆฝึกจำนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยเลย แค่นี้ค่ะผู้ปกครองฝึกให้เด็ก ได้รู้จัก ให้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 จดจำนะคะ ให้ได้ว่านิ้วนิ้วหนึ่ง นิ้วสอง นิ้วสาม นิ้วสี่นะคะ โดยการเล่นกับเด็กๆให้ชูนิ้วชูชูนิ้วนะคะ ทีละนิ้ว แล้วให้เด็กตอบคำถามว่า นิ้วนี้คือนิ้วอะไร นะคะ แล้วข้างนี้ LH หรือ RH อะไรแบบนี้นะ เด็กๆก็จะสนุกเพลิดเพลิน ให้เด็กๆเลือกสีที่ชอบก็ได้ค่ะ มาระบายสีมือที่ ตัวเองวาดนะคะ ง่ายๆค่ะ ทริคนี้ <laughs>